รอ รอวันเธอมาหา รอ รอวันที่แฟนเธอหลับตา
ไปได้แล้วสบายดีปะ ฮะ สบายเลยมึงอ่ะสบายปันหมา เขาไปซอยเขาเติมน้ำมันหมดเลย ไปแม่ เสยเสยเห็นว่าเขาเห็นเวียกอยู่ป่ะน่ะ ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยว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 
เธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปเคาะที่หน้าประตูบอกเป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดีเดี๋ยวรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนเขาทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วงต่อและพาเธอเดินไปต่อ
โอเคตอนนี้เรากำลัง มุ่งหน้าไปที่บ้านลูกค้านะครับที่บ้าน หนองบัว อำเภอ ท่าตูมนะ และก็เดี๋ยวจะเอาตู้ไปส่งนะครับ ก็ เป็นการตอบรับที่ดีนะครับสำหรับตู้อ่า Pongpitak ETO นะครับหลังจากเปิดตัวไปได้เกือบจะสามเดือนนะครับเกือบจะสามเดือนนะ ตอนนี้ยอดก็น่าจะ ทะลุสองร้อยใบไปแล้วเรียบร้อยในสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคอยู่ ถ้าเกิดว่าไม่เป็นโควิดในช่วงนี้ผมก็ว่าโอ้โหผมคงจะทำไม่ทันเหมือนกันแหละ ก็โอเคนะอาทิตย์หนึ่งก็อยู่ประมาณ สิบสองใบสิบหกใบก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นการตอบรับที่ดีมากก็ เป็นผลนะครับจาก เอฟ ซี ที่ ต่อปากต่อปากกันไปนะครับคนที่ซื้อไปใช้แล้วก็ปรากฏว่า เออมันมันก็ใช้ได้เนาะเขาก็ เอาไปลองดูแล้วก็ปากต่อปากแล้วก็รวมทั้งรีวิวใน YouTube ทั้ง Facebook ที่ผมทำมานะครับจากเริ่มต้นนะครับที่ ผมทำตู้ขึ้นมานะครับกระแสต่างๆนานาบอกว่าผมไปก๊อปใครมาหรือเปล่าเหมือน F-Horn เหมือนตู้ค่ายนั้นค่ายนี้ไหม นะครับไป ลักษณะนั้นนะครับก็ จริงๆแล้วจะบอกว่าตัวตู้มัน มัน หลักหลักการนะครับตัวตู้ มันอาจจะเหมือนเหมือนกันแต่ว่าเราไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของพอร์ตลม หลักการห้องอัดเสียงนะครับมันก็ได้เสียงที่แตกต่าง character ที่แตกต่างไป นะครับซึ่งไอตัว Pongpitak ETO ตัวเนี้ยที่ผมทำเนี่ย นะครับ มันก็จะ character ไปทางตู้ที่ กระแทกแดกดันดุดันนะครับ จะว่าดุโหดโหดเลยไหมก็ไม่ถือว่าโหดฟังผู้ดีเลยไหมก็ไม่ถือว่าฟังผู้ดี นะครับจาก จากที่ลูกค้าเอาง่ายคือจากที่ลูกค้าเขาขอร้องบอกว่า อาจารย์โจ้ผมชอบ ตู้แผ่นดินไหวอาจารย์โจ้นะแต่ข้อเสียคือมันใบใหญ่น้ำหนักมันเยอะนิดนึง ทำให้มันเล็กลงมาได้ไหม ผมก็ทำการบ้านมานานพอสมควรนะครับก่อนที่ตัดสินใจออกตู้อีโต้มาเพราะว่า หนึ่งแหละถ้าเกิดทำตู้อีโต้ออกมาหรือตัวใหม่ออกมาผมก็กลัวว่า ลูกค้าที่ซื้อแผ่นไหว Pongpitak EVO ไปแล้วจะน้อยใจหรือเปล่าก็ จริงๆก็มีมี มีน้อยนะครับมีลูกค้าบางคนน้อยผมนิดนึงนะว่าเอ้ยอาจารย์โจ้นอกใจแผ่นไหวหรือเปล่าอะไรก็ จริงๆก็ จริงๆไอ้ตัวแผ่นดินไหวมันยังขายได้ตัวมันได้เรื่อยๆนะครับด้วย character ของตัวมันเองนะครับที่ เสียงของมันนะครับที่จุก จุกลูกใหญ่ลอยไกลนะครับซึ่ง มันเป็นจุดเด่นของมันและทำให้ผมมีชื่อเสียงในปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอ้ยกูจะทำยังไงวะทำยังไงให้ให้ตัวตู้อ่ะมันเล็กลงแต่ได้น้ำเสียงเหมือนแผ่นดินไหวผมก็เลย มันไปได้โจทย์โจทย์หนึ่งอยู่ที่งาน demo สองสนามล่าสุดที่ผมไปมานะครับก็คืออยู่ที่ อ่าอุบลราชธานีแล้วก็สุรินทร์นะครับซึ่งไปเห็นพัฒนาการของเครื่องเสียงลักย่าที่โอ้ยเขาไล่ไล่ไล่เราขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหนีขึ้นไป นะครับมันก็เลยทำให้ผมตัดสินใจเออเอาเอาหลักการนี้ขึ้นมานะครับอุ้ยเอ้ยช้างช้างช้างเอ้ยมีช้างด้วย โอ้ช้างช้างครับพี่น้องโอ้ยโชคดีนะเนี่ยเรามีเจอช้าง บาย สวัสดีพี่ช้างอ่ะมาคุยกันต่อ บ้านนอกไม่เคยเจอช้าง โอ้ยมีเยอะเลยอ่ะหมู่บ้านนี้มีช้างเยอะเลยอ่ะ นะครับ ก็ไปได้พัฒนาการกลับคืนมาไปได้แนวคิดมาก็เลยตัดสินใจทำ นะครับ อ่าจริงๆผมมีแบบไอ้ตัวนี้อยู่ในหัวอยู่ประมาณ ประมาณประมาณ สามสี่ เดือนแล้วแหละ เลยผมก็เลยมาตัดสินใจที่จะทำนะครับ สุดท้ายก็เลยทำทำออกมา ก็มีกระแสบอกว่าเอ้ยตู้ผมมันหน้าตามันเหมือนกับ เอฟฮอนหรือเปล่าเหมือนกับตู้ค่ายโบ๊ทหรือเปล่าเหมือนกับ อ่าตู้ ทู เค ไหม เหมือนกับอะไรนะ อ่ามิเตอร์พอร์ตไหมอันนี้ก็มันหน้าตามันอาจจะคล้ายนะครับแต่ว่าหลักการของตัวตู้ของผมมันไม่ใช่เหมือนเขานะครับซึ่งของเขามีลมหลังดอกออกมาแต่ผมตู้ของผมเป็นตู้ เป็นตู้หน้าปิดนะครับเป็นตู้ห้องปิดไม่ใช่หน้าปิดดิห้องปิดแล้วก็อาศัยหลักการ bandpass ปล่อยความถี่ออกมานะครับซึ่ง อ่ะตอนนี้ถึงแล้วบ้านกระโพ ซึ่งหลักการของตัวตู้มันก็จะเหมือนกับตู้แผ่นดินไหวแต่เพียงแต่ว่าอาการของตัวตู้น่ะ มันใช้เสียงที่เป็นเสียง เป็นเสียงออกจาก ออกจากห้องอัด สองห้องนะครับมันก็เป็นลักษณะของ bandpass นะครับ แต่ว่าในความกระแทกของเสียงก็จะเป็นลักษณะของตู้หน้าปิด ซึ่งข้อดีของมันคือมันจะได้เสียงที่กระชับแน่น ดุดัน นะครับมันก็เลยทำให้น้ำเสียงมันออกมา ที่จะใกล้เคียงกับแผ่นดินไหว ถามว่าความลอยไกลต่างจากแผ่นดินไหวไหมก็ไม่ได้ไกลไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันนะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือมันใบเล็ก มันจะใบเล็กกว่าแผ่นดินไหวนิดนึงถามว่านิดนึงไหมก็แผ่นดินไหวกว้างแปดสิบเก้าลึกแปดสิบเอ็ด สูงห้าสิบเจ็ด แต่อีโต้ กว้างหกสิบเจ็ด นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิกว้างห้าสิบสี่สูงหกสิบเจ็ดลึกแปดสิบเอ็ดนะครับซึ่ง มันก็เป็นน้ำเสียงที่เป็นเป็นขนาดที่ถือว่าเล็กนะ เล็กมากสูงเท่าเพียงแค่หัวเข่านะครับสูงเพียงแค่หัวเข่า แต่น้ำเสียงที่ได้ออกมามันใกล้เคียงกับแผ่นดินไหวถือว่าใกล้เคียงไหมก็เกือบจะเหมือนเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าความดุดันมันจะดุดันกว่านิดนึง ด้วยความที่ตัวตู้มันตัวเล็กกระชับนะครับแต่ข้อดีของมันคือ มันไม่ ไม่อ่าเลื่อนไม่ไม่เดินนะครับตัวตู้มันจะดีตรงนี้แล้วมันเล็ก อีกข้อดีอีกข้อหนึ่งคือมันจะ ออกหลังน้อยมากนะครับอัตราการออกหลังน้อยมาก ซึ่งเปรียบเทียบกับแผ่นดินไหวแล้วน้อยกว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า น้อยกว่าเยอะเลยนะครับก็ น้ำเสียงก็ตามที่ผมได้รีวิวไปหลายๆคลิปนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาตู้ ตู้เบสตู้โลนะครับที่มีขนาดเล็ก นะครับก็ อีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ Pongpitak ETO แนวเสียงกระชับจุกๆแน่นๆนะครับเบสสายเดิน กระชับกระชับนะครับแต่ความจุกความแน่นโอ้โหได้กันถามว่าเลือกดอกไหมก็ไม่ได้เลือกดอกครับขอแค่ไว้สี่นิ้วขึ้น กระดาษแข็งๆนิดนึงนะครับสไปเดอร์ แข็งๆนิดนึงดอกกระชากกระชากดีนะครับค่า X Max นะครับของตัวตัวดอกก็สักประมาณ สอง สอง ถึง สองจุดห้า อะไรแบบนี้กำลังดีนะครับถามว่ากลวยลึกกลวยตื้นมีผลไหม ก็มีผลนะครับแต่ว่า เราดูที่ตัววัสดุเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวดอกอย่าให้มันสูงจากหน้าดอกนะถึงก้นแม่เหล็กอย่าให้เกินยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เซนนะครับอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรา เข้าไปส่งตู้ที่บ้านลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิวตู้อีกรอบนะครับ
รอ รอวันที่แฟนเธอหลับตา ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ จะไปเคาะที่หน้าประตูบอกเป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดี
โอเค ตอนนี้ก็เอาตู้มาเก็บไว้ในบ้านให้กับลูกค้านะครับ คือ ลูกค้าทำงานอยู่ที่ชลบุรีนะครับ เราก็เอาของมาส่งให้ ถึงที่นะครับ การขนส่งจะมีอยู่สองแบบนะครับ คือบางทีถ้าเกิดไม่ไกลมากวิ่งมาส่งได้ก็จะวิ่งมาส่งให้ นะครับ ก็มีค่าขนส่งจะถูกกว่าขนส่งเอกชนอยู่ เท่าตัวหนึ่งจะถูกกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอ่าเป็นขนส่งเอกชนนะครับ ทั่วอีสานเขาจะคิดอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบต่อใบนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทั่วประเทศก็จะตกอยู่ประมาณใบละ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อใบนะครับ ก็ถ้าเกิดมาส่งด้วยตัวเองก็จะมาถึงเร็ว แล้วก็ตู้ก็จะสวยงาม แบบนี้นะครับ ก็ ตัวนี้ตู้ก็จะราคาใบละ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับหกใบก็เหลือใบละ สามพันหกร้อย นะครับก็ตามที่เห็นเนาะ งานสีระเบิดหูจับตะแกรงปั๊มขอบเหล็กนะครับไม้อัตราภูเขา นะครับก็ตู้น้ำหนักไม่เยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราจะแถมน็อตให้ด้วยนะครับ แถมน็อตให้กับลูกค้านะครับทุกอย่างน็อตฝาหลังอันนี้น็อตฝาหลังนะครับน็อตฝาหลังอันนี้เป็นน็อต ยิงดอกลำโพงนะครับอันนี้คือแถมให้ลูกค้า ไปครบเลยนะครับลูกค้ามาก็ มายิงดอกลำโพงแล้วก็ต่อสายก็ใช้ได้เลยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ Pongpitak ETO นะครับน้องใหม่ล่าสุดจาก Pongpitak EVO ใบละ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับหลายใบก็มีส่วนลดให้นะครับอันนี้ก็ส่งถึงบ้านลูกค้านะครับที่บ้านหนองบึงหรือบ้านหนองบัววะหนองบึงใช่ไหม
หนองบึงครับหนองบึง
หนองบึงอำเภออ่าตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ Pongpitak ETO สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับขอบคุณครับ นะครับสนใจก็ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง สอง เจ็ด นะครับ Facebook พงษ์พิทักษ์กล่อมใจทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ไลน์ ไอ ดี พงษ์พิทักษ์หนึ่งศูนย์หนึ่ง P O N G P I T A K หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ YouTube นะครับ Pongpitak EVO Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ